สวัสดีครับ วันนี้น้องต้นจะมาเล่นเจ้า Xenomorph นะครับ หรือว่าเจ้าเอเลี่ยนนั่นเอง ไปลุยกันเลย มุดมุดมุด เครื่องไหนว่า เครื่องไหนนะ เฮ้ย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  มีรอยเท้า มีรอยเท้า ฮึบฮึบ เอ๋ เอ๋ มุดต่อ มุดต่อ ปึ๊บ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  กำลังวางเลย แกไม่รอดแน่ ฟึบ ไม่โดน เฉียวไปนิดนึง ดักดักดัก นี่ เราก็ดักได้ โอ้โห ใครมาวางวะเนี่ย ฮึบ เสาขาว มุดมุดมุด เฮ้ย เมื่อกี้มีคน มีคน มีคน อยู่ไหนอะ ข้างบนเหรอ หึ โอ้ย เอ้า ตกใจหมด นี่นะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว เฝ้านิดนึง เรามีทางเข้าทางเดียวด้วย จิ้มไป จิ้ม โอเค จิ้มอีกที โอเค ไปช่วยกันเลยครับ แขวนดีกว่า อ้าว ข้างหลังคนนึง เห็นนะ เห็นนะ ไปแล้ว ไปแล้ว ได้ยินเสียง ทางนี้ จิ้ม โอเค มีเสาขาวด้วย แผ่นป้าย ปุ้ม พังไม้ก่อน ช่วยกันแล้วครับ แต่ก็มีทางออกทางเดียวนะ อ้าว จิ้ม โอ้ย ไม่โดน ดูซิมีใครมาช่วยไหม ข้างบนเหรอ ได้เลย นี่นะ ข้างบนอีกแล้ว ไปไหนแล้ว อุ้ย ไม่โดน ใครเนี่ย ใครเนี่ย เอา เอาไปไปไปให้เล่นหน่อยนึง จิ้ม อุ้ย ไม่โดน จิ้ม ไม่โดนอีก ไม่โดน จิ้ม ไม่โดน โอ้ย ไม่โดน ไม่แม่นเลย โดนแล้ว อืม ขัดใจจริงๆ มานี่ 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 นี่นะ นี่นะ เอ้า เฟสสองแล้วเหรอ แขวนเลยแล้วกัน อ้าวมุดรูมุดรู เฮ้ย ตรงนี้ มีรอยเท้า เรามาเจอคนสองเฟสอีกแล้ว เอาคนเจ็บดีกว่า คนนี้ยังไม่ได้แขวนเลย หืม เอ้าแล้วคนเจ็บเมื่อกี้หายไปไหน อ๋อ เก้าเก้าไว้เหรอ อ้าว ไม่โดน หืม เอาโดดลงเลย นี่นะ ขวาบนแน่เลยนั่นไง เครื่องเมื่อกี้แรง เดินเลยแล้วกัน มุดแล้วกันนะ หาไม่เจออีกแล้ว ใครเนี่ย ใครอ่ะ ใครนะ อ้าว ลีออน แกไม่รอดแน่ นี่นะ มีแทงหลังปะ ไม่มี ลาก่อยนะครับ มุดต่อ มุดต่อ สองคนเลย ตรงไหนนะ เมื่อกี้ เครื่องนี้เหรอ เครื่องนี้ดังอ่ะ หลอกหลอกหลอกกลับไปเครื่องเดิม มีไหม มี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  มีไม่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 มี นี่นะ คนนี้ยังไม่เคยแขวนเลย อืม นี่ ฮึบ เสาขาวใกล้ๆมีไหม เสาขาว โอเคตรงนี้ ฮึบ ครบสี่คน เฮ้ยที่จริงจะเห็นออร่านี่นะถ้าครบสี่คนปะ หืม แถวนี้เหรอ เข้าตู้แถวนี้แน่เลย ลองตู้สิเปิดตู้ฮึบ นี่ไง อึ๊บ เอา ไม่โดน หลุมอยู่ใกล้ๆนะเมื่อกี้ โอเคขอโมลี่หน่อยนะครับ แฮ่ แงบ อี จบเกม จี จี ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย